สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราได้สัตว์ป่ามาตัวหนึ่งนะครับ จะมาสาธิตวิธีการทำแกงคั่วแกงอ่อมหรือว่าคั่วนะ ไม่แน่ใจว่าสัตว์ตัวนี้มันเป็นอะไรนะ เป็นสัตว์สงวนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นพังพอนนะ หรือกระแตกระแตก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ หรือเป็นกระรอกก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ หรือว่ากระเลนก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ น่าจะเป็นพังพอนนะ ดูจากลักษณะของดูฮะหัวของมันนะ ดูนะ น่าจะเป็นพังพอนนะครับนะเราจะทำการคั่วนะนะครับ แล้วก็เราจะไปดูวิธีการคั่วกันนะครับ ขอฝากช่อง Toru Fair fair Loei ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ นะครับ ไปชมกันเลยครับ Toru ลงมือโลดนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ Toru Fair fair Loei นะ จะมาแนะนำวิธีการคั่วกระแตนะครับ
น่าน
อันนี้ก็สับเรียบร้อยนะครับ ผักมีอะไรบ้างผัก
มะเขือ
มีมะเขือ มีมะเขือ มีอะไรอีก ผัก โอ้โห นี่ใบอะไร
ใบมะกรูดใบ
อันนี้ใบ ใบมะเขียบ ใบน้อยหน่านะ ใบน้อยหน่า อันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน อันนี้ลองดูเป็นครั้งแรกครับ เป็นอาหารพิสดารนิดนึง ครับ อันนี้ก็เป็นผัก เป็นส่วนประกอบของอ่าคั่วกระแตนะครับ มีผักกาดขาวนะ แบบบ้านๆนะครับ ใบมะกรูด นะครับ ตะไคร้ตะไคร้ในสวนเยอะแยะเลย นะครับมีหอมแดง อ๋อนี่อยากได้รสชาติขมก็ต้องใส่ใบสะเดานิดนึงนะ มีครกไว้ตำพริกนะครับป้าแมวกระเทียมเอาไหม กระเทียมในชั้นนะ นะหอม หอมสดนะครับแต่ไม่สด สากอยู่ในตู้กับข้าวนะครับ
ใส่หัว
เมื่อเมื่อสักครู่ยังไม่ได้ใส่หอมแดงนะครับใส่หอมแดงเพิ่มไปหน่อยโอ้โหอันนี้กาบกาบไม่ต้องออกใช่ไหมครับเป็นยาใช่ไหม อ่ามาโขกต่อนะ ไม่ใช่โขกต่อครับโขก โขกพริก แปลว่าโขกต่อแล้วมันวิ่งต่อยเอาฮะ นี่ครับในส่วนของ ผักที่นำมาประกอบ สำหรับ แกงคั่วกระแตนะครับก็จะมี สดๆเลยนะครับพี่น้อง ยอดผักปังนะผักปัง แล้วก็จะมี พริกใช่ไหมใบผักชี หอมมะเขือ นะแล้วก็ ผักกาดขาวนะครับอันนี้ล้างใหม่ๆนะ สดๆนะครับสดๆจากตู้เย็น แปลว ก็ประมาณนี้ครับ สุดยอดไหมครับพี่น้อง เราก็ใส่ เนื้อกระแตลงไปแล้วก็ ใส่พริกที่เราโขลกเมื่อกี้นะ ลงไปก่อน ใส่ลงในกระทะ สะอาดๆของเรานะ ล้างสะอาดแล้วนะครับ นะเรียบร้อยแล้วก็ใส่อะไรน้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้านะครับอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันเค็ม นะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะครับผงปรุงรส แล้วแต่ใครชอบนะโอ้อันนี้อะไรน้ำตาลใช่ไหมเออโอเคน้ำตาลนะ
หืมผงปรุงรส
เดี๋ยวผงปรุงรสเนาะ
<laughs>
น้ำตาลปรุงรสไม่
เดี๋ยวก็ใส่มะเขือก่อน
เอาเอาพริกเอาพริกออกเลย ใส่มะเขือลงไป
มะเขือมัน สุกยาก
มะเขือกันคาวเนาะแก้คาวได้ฮะ แต่ว่าสู้สี่สิบไม่ได้เป็นแมว ใส่มะเขือลงไป
นี่
อันนี้ อันนี้คั่วกระแตนะใช่นะครับพี่น้องไม่ใช่ว่าทำอย่างอื่นนะ คั่วกระแตนะเอาพริกออก
ใส่บ่
<laughs> บัวเอาไปเราจะใส่ใส่ใส่พริกอ่อนๆมา สัก ห้าหกหน่วยไหม
อืม
อย่าใส่เยอะหลายเพราะว่าพริกนี้ก็เผ็ดแล้วนะ เออเออโอเคใส่ลูกโดดลงไป
พอแล้วครับพอแล้วทีนี้
อ่า ต้นหอมด้วยใส่ใส่เลยใช่ไหมหรือใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลังครับใส่ทีหลัง
เออ กาดขาวซอยไว้
พอไปก่อน
อ่า นี่ก็เป็นผักนะครับ ผักที่เราเตรียมไว้นะฮะ รอใส่ลงหลังจากที่ เราตั้งกระทะเสร็จแล้วนะ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็จะคั่วทำการคั่ว กระแตกับ มะเขือกับ เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะครับ นะ ผักก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ยอดผักปังกับผักกาดขาว ใบกะเพรา นะ แล้วก็ต้นหอม อันนี้ อันนี้หอม หอมแห้งเอาทิ้งไป นะครับ น่ากินมากนะครับ เราก็จะทำการคั่วนะ คั่วไปเรื่อยนะ จะหอมกลิ่นปลาร้า นี่กระแตของแท้นะครับ มาถึงตอนนี้เราก็เติมน้ำลงไปแล้วนะฮะ แล้วก็รอให้เดือดนะ รอให้เดือด เริ่มเดือดแล้ว อันนี้เราก็ใส่ผักลงไปแล้วนะครับ อันนี้ใส่ผักลงไปแล้ว อ่า ก็คนนิดนึง นะ แล้วก็ ให้มันเดือด ปิดฝาหม้อไว้นะครับ ปิดฝากระทะนะครับ ปิดฝากระทะไว้ อ่า รอสักครู่ครับ เราก็จะเสิร์ฟเมนู คั่วกระแตนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เสิร์ฟนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ น่ากินมากเลย นะพี่น้องครับ ทีนี้ก็พี่น้องเด้อ มาเด้อครับบัดนี้ นี่ครับ คั่วกระแตครับ ร้อนๆนะ เนี่ยหัวนี้หัวกระแต นะ ใส่มะเขือใส่ ต้นหอม นะครับ ร้อนๆนะ สดร้อนๆนะครับ เดี๋ยว ร้อนๆนะ ร้อนเลย ก็ สุดท้ายก็ฝาก กดไลค์ นะครับ กดแชร์ กดถูกใจ ถูกใจกับไลค์เหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับ กดถูกใจนะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ มีต้มหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ไหลด้วยนะครับหน่อไม้ไหลแล้วก็ น้ำพริก
กะปิ
น้ำพริกกะปิใช่ไหม อ่าจิ้มกับข้าวเหนียวร้อนนะข้าวเหนียวร้อนนะ ครับ เหนียวนี่มือใหม่เมื่อเช้าครับนี่เองกับมือครับ